นนน่ะ เออ ใน เอ็ม วี อ่ะ มิวสิกวิดีโอคือ แล้วนี่ฝรั่งอะไรก็มากันเต็มเลยนะฮะ มีอะไรอ่ะ ของสด โอ้โห สวยมากอ่ะ เนี่ย ดูดิ ต้องเดินดูรถนะฮะ เดี๋ยวโดนรถชนสวัสดีฮะ เพื่อนๆจากกรุงเทพที่เอ่อเยาวราชนะฮะ ก็คลิปนี้ผมจะพามากินสตรีทฟู้ดที่เยาวราชฮะ เพราะว่าเขาขายเต็มกัน ขายเต็มเลย ก็มาดูฮะว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันที่ ฝนตกชุ่มแฉะมาก เฮ้ย เขามีอะไรอ่ะ แช่สปาเท้าด้วยอ่ะ เฮ้ย มีสปาเท้าด้วยอ่ะ ซึ่งตอนนี้คือมันเปียกมากอ่ะ เนี่ยดูดิ ฝนมันเพิ่งตกมา ผมก็ต้องใส่เสื้อกันฝน โอ้ my god ตอนนี้เขามีเอ่ออะไรอ่ะ หูฉลามรังนกด้วยอ่ะ เนี่ยดูดิ เห็นไหมนั่นน่ะ ซึ่งผมก็จะยืนถ่ายแล้วก็ดูกล้องอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า เออเขาไม่ปิดถนนอ่ะ แล้วแบบรถอะไรก็ขับเข้ามาได้อ่ะนะฮะ เนี่ยนะกลิ่นทุเรียนหอมมาก ดูดิ มีน้ำแตงโมปั่นนะฮะ เนี่ย ว้าวอะไรอันนี้เจ๊เจ๋หลีลำไยก็มีฮะ อ่า เนี่ย ผมว่านี่แหละ ที่เป็นถนนเส้นหลักอะที่อะไรอะเออเพลง Rockstar ที่ลิซ่ามาถ่ายอะน่าจะตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ผมว่าต้องเป็นเส้นนี้แน่ๆเลยอะที่ลิซ่ามาถ่ายอะแล้วเขาก็ปิดปิดถนนอะเออ ใน เอ็ม วี อะมิวสิกวิดีโอคือไม่มีผู้คนเลยอะแต่พอเปิดถนนปุ๊บหรือตอนนี้ก็คือแบบ โอ้ my god เจ๋งมาก ใช่แล้วดูดิ เจ๋งไหมเนี่ย มีน้ำส้มปั่นอันนี้อะไรอ่ะโบ๊กเอ๊ะ เจ๋งนะ มีสตรอเบอรี่ มีสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลด้วยฮะ โอเคมา ก็มาลองกินนะฮะ อันนี้ไม้ละหนึ่งร้อยนะ แอบแพงอยู่ เออ แล้วอันนี้เขาห่อเป็นอะไรอะ กระดาษ กระดาษที่แบบกินได้อะ ห่อ ห่อนะฮะ อืม หวานมาก หวานเลยอะ อร่อย แล้วมีความกรอบ มันแบบ มัน น้ำตาลอะ มันไม่หนาเกินไปฮะ กำลังกรอบแบบพอดีพอดีอะ แล้วตรงนี้เป็นทิชชู่กระดาษนะ ไม่มีรสชาติ เหมือนกินขนมกระดาษอะ ตามเซเว่นอะ เคยกินไหม? อร่อยอะ เนี่ย อืม เขาจิ้มผิดฝั่งหรือเปล่า อันนี้มันไม่ใช่ฝั่งแหลมอะ แต่กัดแต่ทางเนี้ย เนี่ยดูดิ <chuckles> เขาจิ้มผิดแน่เลย ถนนเยาวราชนะฮะ ดูดิ แล้วนี่นี่ฝรั่งอะไรก็มากันเต็มเลยนะฮะ โอ้ยอร่อยอ่ะ เนี่ยดูดิ มีทุเรียนด้วยอะ ใหญ่มาก แล้วมันฝนตกอ่ะ เปียกไปหมดเลยอ่ะตอนนี้ฮะ ว้าดูดิ ดูดิ ตอนเนี้ย สตรีทฟู้ดน่ากินเยอะมากอ่ะ เนี่ย อันนี้ผัดไทยฮะ มีอันนี้ด้วยอ่ะ ดูดิ เนี่ยดูดิ มีอะไรอ่ะ ของสดเยอะมากอ่ะ เนี่ย ดูดิ เขากินกันแบบนี้เลยอ่ะ พอฝนตกเนาะ บะหมี่ก็มีอ่ะ มีกุ้งทอด เกี๊ยวทอดด้วยอ่ะ ปอเปี๊ยะ มีรองเท้าขาย อู้ ปลาหมึก อันนี้อะไรอ่ะ มีแต่พวกของสดอ่ะ มะม่วง สุดแล้วอ่ะ ที่เหลือก็มืดอ่ะ ตอนนี้เขาทำสดๆเลยอ่ะ ว้าว นู่น อันนี้ก็มีอ่ะ ว้าว น่ากินมากอ่ะ อันนี้ก็มีอ่ะ องุ่นอ่ะ เป็ดอันนี้ก็มีอ่ะ ดูดิ อ๋อ มีของขายเยอะมากฮะ เจ๋งมาก เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเม็ดๆอ่ะ น้ำทับทิมฮะ คนเยอะมากอ่ะ ซึ่งที่เยาวราชนะฮะ เดิมชื่อถนนยุพราชนะฮะ สร้างตอนปีพศ เอ่อ สองสี่สามห้านะฮะ ใช้เวลาสร้างแปดปีใน เอ่อ สมัยรัชกาลที่ห้านะฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีคนอาศัยทั้งคนจีนและก็คนไทยที่ เอ่อ เป็นเชื้อสายจีนนะฮะ ซึ่งคนจีนที่อพยพมาที่นี่เนี่ยเป็น เอ่อ ชาวแต้ จั๋วเหรอ จำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้ละกันนะฮะ เนี่ยตอนนี้ ว้าว คนเยอะมากอ่ะ โอ้ my god เฮ้ย ตรงนี้มีปลาหมึกอย่างนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ ร้อนอ่ะ เนี่ย แน่นมาก แน่นมาก โอ้ กว่าจะออกมาได้ฮะ แน่นมากอ่ะ อ๋อ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ได้เมชิลินด้วยฮะ อาหารเรามาแล้วนะฮะ อืม อะไรอ่ะ เป็นไก่ ไม่ก็หมู แล้วก็มี ก็มีไข่นะฮะ แล้วมีหมูกรอบ
โอเคค่ะ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ย น่ากินอยู่นะ
ใช่
โอ้มีหมูอันนี้ด้วยฮะ โอ้เกือบตก
อืม
อืม มีความเผ็ดนะ มันมีความเผ็ด เผ็ดเลยนะ
อ่าหนูว่ากินหมูต้นไหนให้แม่
ไข่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือตับกินลองลองกินถ้ากิน
อืม ตับถือว่าอร่อยเลย ปกติถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะ
ใส่ใส่ไข่เนี่ย
มันมันมีความขมนะฮะ
ฮะ
ก็นี่นะฮะผม <coughs> ซื้อเป็นน้ำมะพร้าวอันนี้มานะฮะขวดละสามสิบห้าบาทไม่ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่า แบบนี้นะฮะ <coughs> มาลองกันฮะ มาดูกันฮะว่าจะอร่อยไหม มีความหวานนิดนึงนะฮะ ไม่ได้เป็นรสชาติที่แบบ หวานมากหวานอะไรมากอะเออ อันนี้อะไรอะซาลาเปาเหรอ โดซากุ้ยช่ายฮะ เฮ้ยน่ากินอยู่นะ เนี่ย ซึ่งที่นี่ตอนปีพศ สองห้าหกหนึ่งกรุงเทพก็ได้รับเลือกจาก ซี เอ็น เอ็น ให้เป็นเมืองแห่งสตรีทฟู้ดอันดับหนึ่งของโลกโดยเฉพาะย่าน ย่านเอ่อไชน่าทาวน์หรือเอ่ออะไรวะเยาวราชแห่งนี้นะฮะ เนี่ยดูดิอันนี้ร้านอะไรอ่ะ คนต่อคิวกันแบบ เยอะมากเลยอ่ะดูดิเฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้ my god คนเยอะมากอ่ะ เนี่ย โห โอ้ my god โอ้ my god พื้นแฉะอ่ะ แล้วเราก็ใส่รองเท้าแตะนะแต่ก็ดีนะที่ใส่รองเท้าแตะมาถ้าใส่รองเท้าผ้าใบมาก็แบบ รองเท้ามันจะไอ้นี่นะ เฮ้ยอันนี้ซอยอะไรอ่ะ โอ้ my god เขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยดูดิ โอ้โห แล้วแต่ละซอยของที่นี่เนี่ยคือ น่าน่าเดินมากฮะ จะสุดแล้วอ่ะ แล้วที่นี่คือ เอ่อ คนจีนเยอะมากนะฮะที่เนี่ย ว้า เจ๋งอ่ะ เฮ้ยมีรูปหูฉลามด้วยอ่ะไชน่าทาวน์อ่ะ เฮ้ยผมว่ามันต้องเป็นร้านหูฉลามแน่ เนี่ยตึกเนี้ยเหมือนจีนมากอ่ะดูดิ เฮ้ย <coughs> เหมือนเป็นจีนอ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกนะฮะว่าทำไมที่นี่มันเหมือนจีนอ่ะ และที่นี่นะเป็นเอ่อ พื้นที่ที่มีเอ่อราคาเป็นอันดับแปดของประเทศไทยเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่าพูดถูกหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเป็นข้าวกล่องๆอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้แม่พี่สวยมากอ่ะ เนี่ยดูดิ ต้องเดินดูรถนะฮะเดี๋ยวโดนรถชน แล้ว สวยมากอะ เนี่ยดูดิ โอ้ my god เฮ้ย โอ้ดูดิ เป็นบาร์เหรอ อ่ะตอนเนี้ยที่ผมบอกเป็นบาร์เหรอ น่าจะใช่นะอุ้ย บาร์แน่ๆเลยเห็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ เนี่ย นี่คืออะไรอ่ะกองรักเหรอ น้ำรัก
ดูก่อนได้นะคะ อันนี้แก่แล้วเนาะ ค่ะแก่แล้วค่ะ
ขอชิมด้วยนะฮะ นุ่มเลย นุ่มมากอ่ะ ดูดิ ใช่ โอ้ my god
ทีนี้กลับซอยเดิมละ
มันทั้งเจ๋งทั้งแคบฮะ แคบปุดๆเลย เฮ้ย ร้านอะไรอ่ะ โอ้คนกินเยอะมากฮะ เนี่ยนะ โอ้ my god ก็คลิปนี้ผมก็พามาเปิด เปิดโลกนะฮะ เผื่อสำหรับใครที่แบบยังไม่มาไชน่าทาวน์นะฮะ เนี่ย โอ้ my god ขายอะไรกันเอ่ย เนี่ยดูดิ ฝนเริ่มตกมาอีกรอบแล้ว และร้อนมากเลยนะใส่เสื้อตัวเนี้ย เสื้อกันฝนอ่ะ เนี่ยออกมาจากโซนไชน่าทาวน์แบบนั้นแล้วอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นห้างแล้วฮะ ก็ตัดภาพมากันที่ในห้างนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็มากิน เค เอฟ ซี นะคะก่อนกลับก็น่าจะเป็นอาหารสุดท้ายแล้วที่เราจะกินในทริปนี้นะคะ ก็ไม่ต้องพูดมากแหละเพราะว่า เค เอฟ ซี ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยกินนะฮะ ผมคงไม่ต้องบรรยายรสชาติหรอกนะ ว่ามัน เป็นยังไงอ่ะ